ครับวันนี้ครับเมื่อนี้ครับสนามกทมมีลาบเป็ดนะครับนะ โดยฝีมือเชฟซอลิสนะครับวันนี้ครับ อุปกรณ์การปรุงครับโอ้ผู้สำหรับผู้ใดมากกทมทุก ทุกแมตช์ทุกนัดครับของกินรับรองครับ บ่ผิดหวังครับของกินแต่ละที่นะครับ
ลืมซอยผักหอมเนาะ
ตอนนี้ยังยังไม่ได้ปรุงนะครับเพราะว่ารออีกจังไหนครับรอ ลาบเป็ดสูตรอุดรนะครับพันว่าอุดรพันว่า
นัดนี้เป็นนัดที่สองครับแต่เป็นลาบเป็ดนะครับไม่ใช่ก้อยเนื้อ เป็นลาบเป็ดนะครับ
เขาก็อยากกินก้อยเนื้ออยู่ความเฮ็ดยากครับ
อันนี้ก็เป็น
อ่า
ลาบเป็ดเฮ็ดยาก
น้ำต้มครับสุก
อย่างเดียว
กระดูกครับ
อันนี้เป็น
ผมเฮ็ดตั้งแต่สองโมงมาเบิ่งดู
ต้มนะครับเป็นต้ม อ่า เป็นต้ม
ว่าใบยังก็งามเลยเขียวๆ <laughs> ต้มสมุนต้มสมุนไพรนะครับใบ
ไอ้โนมใส่ผักแพรวเดี๋ยวบอยโนม
ผักแก้ว ใบเป็นไม่ต้องใส่ได้ไปกินกับลาบเอา
เอากินกับเอาเนาะ
เอาครับเอา
ปวดขา
เอาเลยครับพี่ชายผมครับวันนี้ครับ
อันนี้คืออดุลครับ
เป็นกรรมการใหญ่เลยอย่างนี้
เจ้าของสนาม บ้านแพ้วนะครับ จะเปิดสนามวันไหนครับ
เออ
หลังสงกรานต์ครับ
หลังสงกรานต์นะครับสนามบ้านแพ้วนะครับ
เออเอาดังๆ
อันนี้เป็น ดี เอ็น พี นะครับโปรโมทในเสื้อของเสื้อของค่าย ดี เอ็น พี ด้วยนะครับ
เดี๋ยวพี่นะครับเนี่ย
ทีมงานห้วยพึ่งนะครับกาฬสินธุ์
เออ
ทีมงานห้วยพึ่งกาฬสินธุ์
นี่หายหายเสียซอรี่
น้าปลาน้าปลา
ซอรี่กับมีเสีย
อืม
แปดแปดเขาจะกัดสามพัน
ไอ้โก้เสียซอรี่กับมี
อันนี้ก็เป็น
ตัวแปดแปดเบอร์หนึ่ง
อันนี้เป็นชอลิสนะครับ อันนี้เป็นชอลิสเป็นรางรถไฟ
รางรถไฟนะครับนี่ เอฟซี
นะครับเอฟ ซี หมูหวานนะครับอ่าเสื้อออกแบบเสื้อได้สวยงามมากนะครับ
สำหรับทีมนี้ครับเสื้อสวยนะครับทีมนี้ อืม
เสื้อบ่าวโหนงก็มีเหมือนกันนะครับ
มีครับบ่าวนงทหารครับ
บ่าวโหนงก็มีเหมือนกัน
อันนี้ได้ใส่บ่
ว่าแต่ละค่ายมันต่างกันนะครับ
ไอ้นง
แต่ละค่าย
ไอ้นง อันนี้ใส่บ่
สมอกินครับกินครับ
ซอยกินกับเนาะ
กัดกันเลยผมไม่ได้ซีเรียสหรอก
วันนี้ครับค่ายใหญ่วันนี้กินก่อนเลยครับหิวแหงครับนาป่าซิตี้
พี่รุ่น ชั่งให้ผมก่อนดิ ชั่งให้ผมมีหกตัว
เออ ตอนนี้ครับตอนนี้ชาลิตทำลาบนะครับตอนนี้ทำลาบก่อน
อ่าพี่หนุ่มแหละ
ดูกันยาวครับเดี๋ยวรออีกรอดูอีกรอบหนึ่งครับ คอยดูครับกับข้าววันนี้กทมกับข้าวอร่อยครับวันนี้รอติดตามครับ